เอ่อเป็นยังไงครับคอร์ส eBay
โอ้วันนี้มาเรียนนะก็ได้ความรู้หลายในหลายๆด้านนะครับ คุณออสเนี่ยไม่มีคุณคุณโอ๊ตนะไม่มีการกักเลย ทั้ง Photoshop เอ่ย Google ยังสอนผมเลยนะครับ <laughs> อีบง อีเบย์ มีทุกอย่าง ตั้งแต่การโพสต์รูปอัดอะไรการทำรูปนะครับไปเอาเอารูปไปโพสต์ฟรีบ้างนะครับ หรือไม่การที่จะมาทำยังไงเพื่อหาลูกค้าใน eBay คอร์สเป็นคอร์สที่ดีมากๆนะครับ ลองมาทำดูแล้วผม
อ๋อแล้วแล้วไอการศึกษาตลาดก่อนนะฮะเป็นมันมันดียังไงครับการที่ผมไอ้ส
อ๋อมันครับผมคือว่า บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะขายอะไร หรือแม้ว่าเรารู้ว่าเราจะขายอะไร เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเราเนี่ยจะขายได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปดูก่อนว่าเขาบ้านเขาขายอะไรกันยังไง
ใช่
ซึ่งส่วนตรงนี้นะคุณโอ๊ตเนี่ยสอนได้ดีมากๆเพราะว่าทำให้เรารู้เลยว่าเราควรจะไปซื้ออะไรไปขายอะไร แล้วก็ไปเอามาทำยังไงเพื่อให้ทำงานได้จริงอย่างอย่างแท้จริง กลับไปต้องไปรีบทำเลยนะครับเนี่ย
แล้วคิดว่าจะลุยไหมฮะ
กลับไปลุยเลยครับเนี่ยเดี๋ยวลุยตอนนี้
เอ่อดองดองดองมานานเนี่ยครับ
รอมานานแล้วครับผมแล้วก็
โอเค
แล้วก็สถานที่ดีมากๆนะครับสะดวกให้ความเป็นกันเองดีมากครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ